วีทีอาร์ประกอบการประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นายทรงศักดิ์ มะโฮงคำ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดอนแดง ข้อมูลพื้นฐาน นายทรงศักดิ์ มะโฮงคำ อายุ ยี่สิบเก้า ปี วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ และศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดอนแดง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ครูประจำวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูประจำวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูประจำวิชาสังคมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูประจำวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ครูประจำวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และครูที่รับผิดชอบสอนในรายวิชาซ่อมเสริมภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สาม ด้าน สิบห้า ตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน และพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพ เกิดประสิทธิภาพ เมื่อได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งเป็นระดับชั้นที่เรียนต่อเนื่องกัน และเป็นวิชาที่มีเนื้อหาสาระที่ต่อเนื่องกัน จึงทำให้ข้าพเจ้ามีวิธีการสอนแบบบูรณาการ ในการทำแผนการจัดการเรียนรู้ ให้มีความต่อเนื่องสอดคล้องตามขั้นตอน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบบันทึกข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน และรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อเก็บข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ได้แก่ แบบวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล แบบบันทึกคะแนน แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน แบบรายงานการใช้หลักสูตร และแบบประเมินหลักสูตร ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมในการพัฒนาตนเอง ในหลักสูตรออนไลน์ช่องทางต่างๆ เช่น Zoom Google Meet หรือบทเรียนสำเร็จรูปที่สถาบันต่างๆ จัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้จากการอบรมมาพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียนในการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ตอนที่ สอง ประเด็นท้าทาย ได้จัดทำประเด็นท้าทายเรื่อง ทักษะการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ โดยใช้วิธีการสอนแบบ สาม พี Presentation Practice Production ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เจ้าหน้าที่งานบริหารงบประมาณตามภาระงานของโรงเรียน ได้รับแต่งตั้งทำหน้าที่ครูเวรประจำวันอังคาร โครงการกิจกรรมที่รับผิดชอบ หนึ่ง กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอง กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สี่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา ห้า โครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า หก โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมลูกเสือสำรอง เจ็ด โครงการวันเด็กแห่งชาติ แปด โครงการวันคริสต์มาส เก้า โครงการภาษาอังกฤษวันละคำ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินผลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่น ใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สาม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย การพัฒนาตนเองด้านวิชาการในรอบการประเมิน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเปก อวอร์ด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษายอดเยี่ยม ส่งประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ด ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษายอดเยี่ยม ได้รับรางวัลผู้ส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนดีเด่นแห่งปี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากองค์กรสภาสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ส่งประกวดคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง ส่งประกวดคัดเลือกบุคคลดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี ส่งประกวดคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งประกวดคัดเลือก หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของครุสภา ผลงานที่ทำให้กับสถานศึกษา ตราโรงเรียนบ้านดอนแดง เป็นผู้ออกแบบและจัดทำตราให้กับโรงเรียนบ้านดอนแดง เพลงมาร์ชโรงเรียนเป็นผู้ประพันธ์และขับร้อง
ถิ่นนี้มีนามว่าบ้านดอนแดง จรัสแสงเขียวแดงแกร่งลือไกล เกียรติประวัติศักดิ์ศรีเรื่องลือไป ขจรไกลทั่วแดนไทยบ้านดอนแดง การเรียนดีกิจกรรมเราก็เด่น เน้นวินัยใฝ่คุณธรรมนำชุมชน ลูกเขียวแดงต้องเข้มแข็งและอดทน ดำรงตนเป็นแบบอย่างทางพอเพียง ภาคเพียรเป็นผู้รู้นำปั ญา เราจะนำพาพัฒนาชื่อเสียง เข้มแข็งก้าวไกลไปพร้อมเพรียง ข้างเคียงเกียรติศักดิ์ศรีลูกเขียวแดง ถิ่นนี้มีนามว่าบ้านดอนแดง จรัสแสงเขียวแดงแกร่งลือไกล เกียรติประวัติศักดิ์ศรีเรื่องลือไป ขจรไกลทั่วแดนไทยบ้านดอนแดง การเรียนดีกิจกรรมเราก็เด่น เน้นวินัยใฝ่คุณธรรมนำชุมชน ลูกเขียวแดงต้องเข้มแข็งและอดทน ดำรงตนเป็นแบบอย่างทางพอเพียง ภาคเพียรเป็นผู้รู้นำปัญญา เราจะนำพาพัฒนาชื่อเสียง เข้มแข็งก้าวไกลไปพร้อมเพรียง ข้างเคียงเกียรติศักดิ์ศรีลูกเขียวแดง